ครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดแกงส้มมะละกอครับ แกงส้มบักหุ่ง นี่ครับ ใส่เนื้อปลาทูครับ ในนี้ก็มีใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม กระชาย นี่ครับ ต้มเครื่องมันก่อนครับ ให้มันเปื่อยจักหน่อยแล้วเราเอามาตำ นี่ครับ ใส่เนื้อปลาทูเลยครับมื้อนี้ แกงส้มมะละกอ นี่ครับ ต้มเครื่องสุกแล้ว เราก็สิเอามาโขลกครับ โขลกให้ละเอียดเลย นี่ครับ โขลก นี่ครับ พอโขลกได้ที่แล้ว เราก็เอาพริกแกงใส่ลงไปนำ นี่ครับ พริกแกงส้มครับ ผัดให้หอมจักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่พริกแกงลงไป นี่คือเกลือ เกลือ 3 ช้อนชา นี่คือผงปรุงรสครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ช้อนชา อันนี้พริกซูครับ 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา สาม สี่ครับ นี่คือน้ำตาลปี๊บนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ผมใส่มะละกอแบบสับด้วยครับ นี่ บ่ได้ฝานเป็นชิ้นใหญ่ๆ อันนี้มะละกอแบบสับครับ ถ้ามันข้นก็เติมน้ำอีกได้ครับ นี่ครับ แกงส้มมะละกอข้นๆ นี่ครับ ปรุงให้มันได้เปรี้ยวเค็มหวานครับ แซ่บแน่นอนครับ เบิ่งทีละ แกงส้มมะละกอ นี่ครับ ข้นๆ ไผมักกุ้งก็เอากุ้งใส่ได้นะครับ แต่มื้อนี้ผมบ่มีครับ เป็นแกงส้มมะละกอครับ แซ่บๆ เมนูนี่ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือแกงส้มมะละกอ ผมใส่เนื้อปลาทูนะครับ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ข้นๆ รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานครับ เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยาก สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ